สวัสดีครับ ทุเรียนหลังน้ำท่วมนะครับ ต้องรีบฟื้นฟูด่วนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ห้ามเราเข้าไปที่โคนต้นนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับ ต้องรอให้แสงแดดส่องหรือ พื้นดินแห้งสักหน่อยนะครับ2-3 วัน แล้วก็ให้รีบเร่งฟื้นฟูต้นให้เร็วที่สุดนะครับ เบื้องต้นขั้นแรกนะครับ ดูที่ ลักษณะของลำต้นนะครับ ใบ ร่วงหมดหรือไม่นะครับ การให้อาหารนะครับ งดอาหารทางดินทั้งหมดเลยนะครับ รีบทำความสะอาดด้วยการ ล้างฆ่าเชื้อรานะครับ ที่โคนต้นนะครับ จะใช้ตัวไทโคโดมาก็ได้นะครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นนะครับ หรือ หายาเชื้อรานะครับ มาพ่นโคนต้นให้เร็วที่สุดนะครับ และก็ขั้นที่2นะครับ ด้วยการให้ไปที่ใบนะครับ โดยการใช้น้ำตาลทางด่วนสาหร่ายอะมิโนนะครับ ฉีดพ่นไปที่ใบให้เร่งด่วนอย่างเร็วที่สุดนะครับ อันนี้หลักการฟื้นต้นง่ายๆนะครับ แล้วก็สำหรับ ต้นที่ ล้มหรือเอียงเอียงนะครับ ให้เรา หลังจากน้ำลดนะครับ ให้เราสามารถนำไม้มาพยุงได้นะครับ และก็ใบที่ไหม้ที่แห้งนะครับ ก็สามารถปลดออกนะครับ หรือเรา เอาใบออกให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อราร่วมด้วยนะครับ เนื่องจากความชื้นสูงนะครับ แล้วก็เบื้องต้นก็ฟื้นฟู ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่สาหัสหรือ นิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ทุเรียนเนี่ยฟื้นต้นกลับมาอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ อันนี้ก็สามารถช่วยแก้ไขได้สำหรับคนที่น้ำท่วมนะครับ ขอเอาใจช่วยทุกภาคนะครับ ขอบคุณครับ